เอาละครับเพื่อกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง C2C แล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม The Coma Recut นะครับเป็น part ที่ 2 แล้วคุณผู้ชมจาก part ที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยได้ทำการหลับในห้องสอบนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ในโรงเรียนแห่งความมืดมิดคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็โดนอาจารย์ซงวิ่งไล่มานะครับแล้วก็เราเนี่ยได้เข้ามาหลบในห้องน้ำนะครับ โอเคแล้วก็เหมือนมีโน้ตของใครบางคนนะครับที่เขาทิ้งไว้ โอเค รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเพื่อนที่เราเจอตอนต้นคลิปหรือเปล่าครับที่เป็นผู้ชายใส่แว่นอ่ะอ้วนๆนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลยนะครับ ห้องน้ำผู้หญิงเข้าได้ไหมเนี่ย <laughs> เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ นะมารยาทนิดนึงมารยาทนิดนึง คุณพระช่วยเมื่อกี้มันคัตเตอร์เปื้อนเลือดใช่ไหมน่ะอาจารย์เนี่ยดูป่วยๆนะเหมือนปีศาจสาวที่แสนจะยั่วยวนยังไงก็ไม่รู้เนี่ยบ้าจริง ยองโฮเอ้ยคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ยโอ้โหยองโฮ <laughs> my god มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะฉันฝันไปงั้นเหรอเนี่ยคงเพราะกังวลกับการสอบมากไปก็เลยทำให้ฝันร้ายก็เป็นได้นะ อาจจะคิดมากก็ได้นะครับโอ้ยหยิกตัวเองแล้วไม่ทำให้ช่วยตื่นเลยฮะ <laughs> ตำรวจยังไงล่ะใช่แล้วฉันเนี่ยไม่น่าโง่เลยต้องใจเย็นๆและโทรเรียกฮะ เดี๋ยวนะฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านเอาจริงปะเนี่ย เอาจริงลืมแล้วกด M นะครับในการดูแมป นี่ เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยว จริงๆเราตื่นมาในชั้นไหนวะเนี่ย โอเคชั้นนี้ใช่ไหมเป็นชั้นที่2นะครับเดี๋ยวเราลองสำรวจดูว่าชั้นนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นโรงเรียนนี้เนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้วะ อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมานะบ้าบอคอแตกมาก นี่เข้าได้ด้วย นี่มันคือห้องไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมดูแมปแป๊บหนึ่ง ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องของ 1F คุณผู้ชม โอเคตรงนี้มี save ด้วยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ใช่ save ไปก่อน <laughs> เจอ save หมดนะครับเอาละ มีอะไรให้เราเก็บป่ะนี่หนึ่งอัน ฉันเจอ item ขวดน้ำ เดี๋ยวขอดูหน่อย ขวดน้ำทั่วไปช่วยแก้กระหายทำให้สดชื่น เป็นการบวก energy นะครับ ดูเหมือนจะได้วิ่งใช่ไหมก็เลยแจกขวดน้ำอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่มีของที่ใช้งานได้ เอาละครับ ท้ายห้องแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยเปิดได้เปิดได้อุ้ย ฉันเจอ item เหรียญเดี๋ยวขอดูเหรียญหน่อยนะครับ โอเคกด Tab ใช่ไหมเลือกดู รูปภาพเก่าของเด็กสาวรูปภาพเก่าๆของเด็กสาวปริศนาที่อยู่ในกระเป๋าของฉันเธอเป็นใครกันแน่นะ แต่ว่าเธอน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย <laughs> น่ารักเหรอเนี่ยฮะรูปภาพดูแบบโบราณโบราณไงก็ไม่รู้ ออกได้นะครับเอาละเดี๋ยวตรงไปด้านนี้นะคุณผู้ชม ด้านหน้ามีเหมือนรองเท้าบูทอะไรวะเนี่ยประกาศหน้าห้อง สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน ฉันมั่นใจว่าทุกๆคนเนี่ยจะทำข้อสอบได้อย่างดีแน่นอน โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษของครูเอง แสดงให้ทุกคนได้เห็นความสามารถของนักเรียนห้อง 1E ซะ อาจารย์ซงน่ารักมากเลย ใช่ เธอน่ารักแต่ก็น่ากลัวด้วยนะ <laughs> ฉันไม่อยากจะยุ่งกับเธอเลยนะ <laughs> อาจารย์ซงถ้าเป็นคนปกตินี่สวยนะครับ แต่ว่าพอเป็นผีนี่ สวยเหมือนกัน <laughs> ตาแบบว่าไม่น่ากลัวมาก โต๊ะของฉัน นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้ยองโฮ อยู่ๆนายเผลอหลับไป โอเค อันนี้เป็น อย่าเปิดแอร์นะครับ เพราะว่า <laughs> มีฝุ่นเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นโรคปอดบวมก็ได้ เอาละ เราสำรวจ 1E ไปแล้ว เรามาดู 1D บ้าง ห้อง 1D อุ๊ย โอ้โห มีคราบเลือดเต็มเลยอะ แล้วห้องก็เป็นคล้ายๆกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดินผ่านอะไร ฉันพบบันทึกอีกแล้ว โรงเรียนแห่งความบ้าคลั่ง โรงเรียนที่เธอแนะนำให้ฉันรู้จักเนี่ย ดูไม่เหมือนจริงเลย นี่ไม่ใช่เซวาที่ฉันรู้จัก ทางเดินเนี่ย ดูมืดมิดและน่าขนลุก บรรยากาศที่มืดมนปกคลุมไปทั่วทั้งโรงเรียน ฉันรู้สึกได้ว่าถ้าพวกเราเนี่ยต้องติดอยู่ที่นี่ด้วยกัน พวกเราคงจะไม่เป็นไร ฉันยังคงสับสนอยู่นิดหน่อย แต่ฉันเชื่อใจเธอนะ บันทึกโดยกิวเซโฮ เอาละ โอเค คุณผู้ชม ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่าผมเนี่ยทิ้งเมาส์ไว้ตรงนี้ตลอดเลยเนี่ย <laughs> ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะเก็บมันออกไป <laughs> ให้มันออกไปจากหน้าจอ เอาละเก็บตรงนี้ก่อน ฉันเจอ item ขวดน้ำ อุ้ยได้ขวดน้ำรัวๆ ฉันเจอ item ช็อกโกแลต diff วาเลนไทน์ เป็นรักแบบว่า diff เลยนะครับ มีตู้ หลบได้ไหมเนี่ย หลบได้ ตู้หลบได้ อุ้ยห้องนี้เนี่ยเปิดแอร์ได้คุณผู้ชม <laughs> โอ้โหช่างไม่เท่าเทียมเลยอะ <laughs> ที่ห้องเรานะไม่ให้เปิดแอร์เฉย น่าจะไม่มีคนทำความสะอาดนะครับคุณผู้ชมอุ้ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อะไรเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีก่อนนะครับวิ่งก่อนอาจารย์เดี๋ยววิ่งเข้าน้ำห้องน้ำชายอาจารย์นี่ห้องน้ำชายอาจารย์ใจเย็นห้องน้ำชายเฮ้ยอาจารย์ <laughs> ผมอุ้ยมีหลอด stamina มันลดด้วยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> วิ่งเยอะไม่ได้อุ้ยอาจารย์แม่งมาเว้ยเอาแล้ว อาจารย์ <laughs> อาจารย์ไปได้แล้ว ไปยังวะเนี่ย เสียง <laughs> ยังอยู่เสียงยังอยู่ยังไม่กล้าออกไปนะครับ อาจารย์น่าจะอยู่ชั้นเดียวกับเรา เฮ้ย เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> อุ้ยน่ากลัวมาก ตกใจเลยเอาเราวิ่งไปไหนวะเนี่ย อุ้ยจะถึงห้อง 1D เมื่อกี้เราสำรวจ 1D ใช่ไหม เอาละ <laughs> วิ่งกลับมาที่เดิม <laughs> บ้าไปแล้วเอาแล้วคุณผู้ชม พอเราวิ่งเนี่ย stamina มันจะลดนะครับ พยายามแบบอย่าวิ่งเยอะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีให้หนีอาจารย์นะครับ เอาละเมื่อกี้เราถึงห้อง 1D ใช่ไหม ก็เหมือนว่าโรงเรียนนี้เนี่ยจะมีประวัติน่ากลัวอยู่นะครับเฮ้ยนี่ห้อง 1D เราสำรวจไปยังวะเมื่อกี้ โหวิ่งหนีอาจารย์จนแบบลืมไปเลยอะ <laughs> ลืมไปเลยสำรวจไปแล้วนะครับโอเค ออกมาพอเราออกมาปุ๊บเจออาจารย์ทันทีเลยเจอโน้ต ไม่มีปุ่มไหนใช้การได้เลยเหมือนกับว่าโรงเรียนนี้เนี่ยต้องการจะขังฉันไว้นะ เฮ้ยอาจารย์ what the hell ตกใจจริงเอาอีกแล้วเหรออาจารย์โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหที่เดิมเวลาเดิม <laughs> เข้าห้องน้ำชายก่อนละโว้ย ลบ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 ยองโฮยองโฮเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ทำไมมาที่เดิมมาโอ้โหอาจารย์นี่ขี้โกงชะมัดเลยเดี๋ยว ห้องน้ำชายก็ยังจะเข้าเหรอ อาจารย์ หน้าอาจารย์ดูแปลกๆเนี่ย <laughs> ผู้ชมเอาละ โอ้ยใจจะวายเดี๋ยวเมื่อกี้ <laughs> ทางเมื่อกี้คือไปไม่ได้นะครับโอเคเราจะไม่ไปมันเดี๋ยวดูแมปก่อน โอเคเราต้องลงชั้นนี้เลยแล้วกันโอ้โหแล้วเราจะเดินอ้อม <laughs> ทำไมวะเนี่ย <laughs> จริงๆเราลงได้เลยนะคุณผู้ชม ลงชั้นนี้ก็ได้เนี่ยจริงๆอ่ะเอาละ อ่ะโน้ตอะไรวะเนี่ยอ่านไปแล้ววะเนี่ย ไปออกไปกันเถอะคุณผู้ชม ใจหายใจคว่ำหมดเอาละลงไปข้างล่าง โอเค อย่าเจออาจารย์ซงนะอาจารย์ผมยังไม่เจออยากเจออาจารย์ <laughs> นักเรียนทุกคนโปรดทราบห้องน้ำชายชั้นที่1เนี่ยกำลังปิดปรับปรุงอยู่เนื่องจากท่อน้ำรั่วกรุณาใช้ห้องน้ำชั้น2จนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งพาลงโรงเรียน เอาละตรงนี้หมอบไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาละเก็บได้ ฉันพบบันทึกโอ้บันทึกอีกแล้วคุณผู้ชม <coughs> เฮ้ยยองกิวรักมินอาเอ้ยมินอาจำเขาได้หรือเปล่าอ่ะ <laughs> จำเขาเหรอ <laughs> ทำไมมันดูน่ารักจังเขา คังมยองกิวเองนะเป็นดาวเด่นผู้โด่งดังประจำห้อง 1B เลยแหละเธอคงจะรู้ตัวบ้างแหละใช่หรือเปล่าห้องของพวกเราเนี่ยอยู่ติดกันนี่นาเรื่องนั้นเนี่ยช่างเถอะนะ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนที่บุงมิงมากเลยแหละตั้งแต่มัธยมต้นแล้วถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยสนใจอยากจะเป็น เที่ยวด้วยกันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> อยากจะเป็นเพื่อนเที่ยวด้วยกันเหรอก็บอกได้นะฉันเป็นคนดีนะอย่าไปหลงเชื่อพวกข่าวลือที่คนเขานินทากันโดยเฉพาะที่เพื่อนซีที่ชื่อว่าดาฮุนบอกแหละ โอเค เอาละนั่นเป็นจดหมายรักนะครับ ตรงนี้เข้าได้หรือเปล่าอ้าวห้องน้ำหญิงเข้าได้นะครับเอาแล้ว คุณ <laughs> ผู้ชมเข้าห้องน้ำหญิงเฮ้ยตรงนี้แอบได้ เดี๋ยว เปิดไฟฉายก่อน มันล็อกแน่นมาก โอเคน่าจะเข้าไม่ได้อุ้ยตรงนี้มีอะไร ฉันเจอไอเทมเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญนั้นฉันไม่เห็นอะไรเลยมันมืดมาก ได้เลยวิ่งเถอะ ไปออกไปจากที่นี่ โอเคตรงนี้เป็นทางออกใช่ไหมคุณผู้ชมประตูทางออกล็อก เยี่ยมแล้วจะไปทางไหนต่อดีเลยเนี่ย หน้าต่างก็ขยับไม่ได้เลยเช่นกันเฮ้ย หน้าต่างไหนยองโฮไม่เห็นหน้าต่าง <laughs> ฉันต้องพังมันออกไปสินะอื้อ อื้อ ไม่มีประโยชน์มันไม่สะเทือนเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะรปภ.เนี่ยจะล็อกประตูพวกนี้ทุกๆคืนใช่หรือเปล่า มันมีทางเชื่อมที่ไปตึกเหนือจากโรงอาหารที่จะนำทางฉันไปสู่ห้องรปภ.ได้ ขอให้ประตูหลักเปิดด้วยเถอะ เอาละ ตรงนี้ล็อกนะครับไปไม่ได้ ต้องหาทางอื่น โอเคเดี๋ยวต้องขึ้นไปที่โรงอาหารใช่ไหม ได้เลย ขึ้นไปที่โรงอาหารอุ้ย โหตกใจนึกว่าอาจารย์มาอุ้ย อาจารย์ใจเย็นๆนะครับ โอเค ห้องน้ำ อันนี้อะไรเนี่ยโทรทัศน์เปิดอยู่แต่ไม่มีสัญญาณอย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ได้ดับจอไปเลยสักทีเดียว โอเคแล้วจะเปิดทำไมเนี่ยเปลืองไฟ <laughs> ปิดซะปิดซะปิดตรงไหนเนี่ย ไม่มีสวิตช์นะครับ ไหนดูซิแผนที่บอกว่าถ้าฉันตรงไปแล้วก็จะไปถึงโรงอาหารสุดทางเดินก็จะไปถึงตึกหลัก ใกล้แล้วนะครับ แต่เราแวะเยอะเหลือเกิน <laughs> อุ้ยมันมีของให้เก็บอ่ะก็ต้องแวะอยู่เรื่อยนะครับเอาละฉันพบบันทึก ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ฉันเจอไอเทมเหรียญเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่าเปิดไม่ออกบางอย่างขวางทางอยู่ โอเค อันนี้ล่ะอันนี้แอบได้เอาละได้เวลาอ่านโน้ตนะครับแสดงว่าห้องนี้ปลอดภัย ห้องพยาบาลพยาบาลประจำห้องพยาบาลที่ชื่อว่านาทั้งสาวทั้งเซ็กซี่ฉันได้ยินมาว่าเธออายุประมาณ25ปีเท่านั้นและเป็นงานที่ทำที่โรงเรียนนี้ครั้งแรกของเธอด้วย บอกเลยว่าตั้งแต่เธอมาทำงานที่นี่เนี่ยยอดของนักเรียนที่ป่วยเนี่ยพุ่งพรวดกันเลยทีเดียวบ้าจริงฉันเนี่ยก็รู้สึกหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ใช้แซมบักนะครับไม่ทราบชื่อผู้บันทึกด้วยนะ โอ้ยวิงเวียนศีรษะนะครับใช้แซมบักน้อง <laughs> อยากจะเขียนคอมเมนต์ไปเหลือเกินนะครับได้โปรดใช้แซมบัก เอ้ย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 อาจารย์อย่าเพิ่งมานะครับ ห้องน้ำหญิงเข้าไม่ได้โอเค <laughs> ความอยากรู้อยากเห็นนี้โรงอาหาร โอเควิ มีตู้หยอดเหรียญด้วยว้าวสุดยอดมี save มี save เอาซะหน่อย <laughs> save ก่อน โอเค ตรงนี้ ฉันพบบันทึกโอ้ my god บันทึกอีกแล้ว <laughs> เด็กสาวปริศนาฉันวิ่งไปพบเข้ากับเด็กสาวปริศนาคนหนึ่งฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย แต่เธอเนี่ยต้องเป็นสาวที่ร้อนแรงที่สุดในเซียวาอย่างแน่นอน แถมยังไม่ใช่คนเย่อหยิ่งเหมือนสาวสวยคนอื่นๆด้วยตอนที่พวกเราสบตากันเนี่ยฉันก็รู้สึกได้เลยว่านั่นเนี่ยคือรักแรกพบ <laughs> บันทึกโดยกิวเซโฮนะครับอันนี้น่าจะเป็นเราเองนะครับ เจอรักแรกพบด้วยเหรอฮะ อะไรเดี๋ยว โอเคฉันเจอ item เหรียญ ได้เหรียญนะครับเก็บตังค์ไว้เยอะๆอะไรอีกเนี่ย ฉันพบบันทึกโอ้ my god บันทึกอีกแล้ว ความปลอดภัยที่น่าอึดอัดเธอจับมือฉันแล้วพูดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันไม่เคยพบเจอกับประสบการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตเธอนำพาฉันออกมาจากห้องเรียนและตรงเข้าไปที่ห้องโถงทางเดินที่มืดมิด ฉันรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยคงจะไม่เป็นไรเพราะเธอเนี่ยยังอยู่ข้างฉันบันทึกโดยกิวเซโฮ อ้าว กิวเซโฮเฮ้ย เดี๋ยว นั่นเยซอนใช่หรือเปล่าคุณผู้ชม เยซอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกหลุมรักตกหลุมรักเอ้ยเอ้ย เยซอนเอาละขอคุยด้วยหน่อย เยซอนเหรอเอ๊ะนั่นเธอนี่นะจำฉันได้หรือเปล่านี่นายยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ยเกือบไปแล้วใช่ไหมล่ะอาจารย์ซงเนี่ยเพิ่งจะโจมตีฉันด้วยใบมีดคัตเตอร์อ่ะฉันเกือบจะถูกฆ่าด้วยแหละ พวกเราเนี่ยต้องออกจากที่นี่ว่าแต่เธอเนี่ยทำอะไรที่นี่เหรอใจเย็นไว้ตกใจไปเนี่ยก็ทำให้นายถูกฆ่าได้ง่ายขึ้นนะ เว้นซะว่านายต้องการที่จะถูกฆ่าจริงๆน่ะฉันจะไปใจเย็นลงได้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> ได้ยินที่พูดหรือเปล่าฮะใจเย็นแล้วหุบปากซะฉันเนี่ยเริ่มเชื่อแล้วว่านายเนี่ยอยากจะให้นักฆ่าเจอพวกเราจริงๆเนี่ย นักฆ่าเหรอโอเค บางทีเนี่ยฉันอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อยแบบว่าอาจารย์ซงเนี่ยดูแปลกๆไปแต่ทุกคนเนี่ยก็มักจะเป็นแบบนี้ในช่วงสอบปลายภาคเสมอแหละ <laughs> คืออ่านหนังสือเยอะใช่ไหมคือหน้าตาซีดเซียวเหมือนกับผีไหมยองโฮ <laughs> โอ้ my god <laughs> คิดได้ยังไงเดี๋ยวถามจริง เอาละ สิ่งที่อันตรายเนี่ยมีอยู่จริงๆนะฉันเนี่ยไม่อยากจะเสียเวลากับนายอีกแล้วเอาเป็นว่าอาจารย์ซงที่เธอว่าเนี่ย อาจจะเป็นต้นเหตุของการนองเลือดทั้งหมดทั่วทั้งโรงเรียนนี้ก็เป็นไปได้นายเนี่ยมีเหตุผลที่มาอยู่ที่นี่นะและยังออกไปตอนนี้ไม่ได้หรอก อะไรนะ ออกไปได้อย่างนั้นน่ะเหรอทำไมเหรอฮะ หรือว่าอยากอยู่กับเรา2ต่อ2 <laughs> สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในสถานที่มืดมิดแห่งนี้เชื่อมโยงกับโลกแห่งการตื่นของนายบางสิ่งเนี่ยนำพานายมาที่นี่ถ้านายต้องการที่จะออกไปแล้วก็ นายต้องไขปริศนาให้ได้ว่าทำไมลองค้นหากุญแจที่ไว้สำหรับเข้าและออกสถานที่แห่งนี้ดูสิ สถานที่ที่มืดมิดเหรอกุญแจเหรอ เดี๋ยวนะเธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเธอกำลังพูดอะไรออกมาเธอตามฉันงงเนี่ยฉัน <laughs> ยิ่งหัวช้าๆอยู่ <laughs> เฮ้ย นายบอกว่านักฆ่าเนี่ยหน้าตาเหมือนกับอาจารย์ของนายใช่ไหม ทำไมถึงเป็นเธอล่ะนายต้องไขปริศนาเรื่องนี้ให้ได้ก่อนที่นายเนี่ยจะถูกฆ่านะ หน้าตาเหมือนเธองั้นเหรอหมายความว่าไงอ่ะ ฉันต้องไปพบอาจารย์ซงหลังเลิกเรียนแต่ฉันเนี่ยเผลอหลับไประหว่างการสอบ แล้วอาจารย์เนี่ยก็ไล่ตามฉันตั้งแต่ตอนตื่นมาเลยอะเจ้าตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่อาจารย์ซงบางทีอาจารย์ของนายเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงบางอย่างกับความจริงของปริศนานี้ก็ได้ ทำไมไม่ลองไปตรวจสอบดูที่โต๊ะทำงานของเธอดูล่ะ โต๊ะของเธอเนี่ยอยู่ที่ห้องพักครูที่ตึกหลักซึ่งประตูทางเข้าเนี่ยมันล็อกอยู่และฉันต้องหาอะไรกันแน่หรอเนี่ยฮะโอ้โหยองโฮ <laughs> หากุญแจไงโว้ยรู้แล้วน่าฉันเนี่ยพบกระดาษโน้ตที่บอกว่านักเรียนห้อง 1A เนี่ยขโมยกุญแจประตูทางเข้าไปไว้ที่ห้องเรียนของเขาแถมกระดาษโน้ตแผ่นนี้เนี่ยยังมีรหัสที่ใช้ในการเปิดประตูของเขาเขียนอยู่ด้วยนะแล้วเธอล่ะโรงอาหารเนี่ยก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยนี่เธอจะมาเดินเล่นสบายๆ เดี๋ยวนะ เธอรู้จักเส้นทางนี้ได้ยังไงเนี่ยนานี่หรือว่าเธอก็เป็นพวกนั้นด้วยเหรอเนี่ยฮะจริงหรือเปล่า ฉันเนี่ยมีเหตุผลของฉันแหละน่าเข้าไปในห้องเรียนที่ 1A และหากุญแจดอกนั้นให้เจอนะแล้วเจอกันนะยองโฮ โอเค หวังว่าจะไม่มีใครตายไปก่อนนะเนี่ย เอาละคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยสามารถไขกุญแจกด E ค้างไว้นะครับ เอาละ อุ้ย เยซอนมะเนี่ย เยซอนอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ยทำไมไม่ไปกับเราอ่ะเดี๋ยวเราปกป้องเองเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มาปุ๊บเราตัวบังเลย <laughs> คุณผู้ชมเอาละตรงนี้มีตู้หยอดเหรียญนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยฮึบ กาแฟ Deep Espresso นะครับกาแฟ Deep Espresso เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสำหรับนักเรียนที่ง่วงนอนระหว่างการเรียน อันนี้เนี่ยยองโฮต้องการอย่างหนักนะครับ <laughs> หลับระหว่างการสอบ oh my god ช็อกโกแลต Deep Valentine 500 วอนนะครับขนมหวานที่ให้พลังงานอันนี้เพิ่มเลือดโอเคขวดน้ำ500 วอนขวดน้ำทั่วไปช่วยแก้กระหายทำให้สดชื่นเพิ่ม energy อันนี้นี่เป็นเบอร์เกอร์เซียวาโอ้โหคุณผู้ชมแพงมากครับ 2,000 วอนเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในโรงเรียนใช้กินแทนมื้อเช้าได้เลย <laughs> เพิ่มเลือดอย่างมหาศาล oh my god อันนี้ก็เพิ่มเลือดมหาศาลเหมือนกัน มันฝรั่งทอด ดีฟดีวิทอะไรวะเนี่ย <laughs> ดื่มด่ำความสุขสลัดทิ้งความกลัวไปกับขนมขบเคี้ยวแต่อย่าให้ใครได้ยินเสียงคุณเคี้ยวละกันนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะมาแย่งกิน <laughs> เอาละ เครื่องดื่มชูกำลัง ดีวีเครื่องดื่มชูกำลังเหมาะสำหรับการดื่มหลังจากการออกกำลังกายเสร็จแล้ว โอเค เรายังไม่ซื้อนะครับอันนี้คืออะไร น้ำดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังโอ้มี อะไรมันอ่านว่าดีฟวะดีฟหรือเดวี่วะ <laughs> ดีฟแล้วกันดีฟ6โอเคมีกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับร่างกายอ่ะเหมาะสำหรับการดื่มหลังผ่านวิชาเรียนที่แสนสาหัสโอ้โห ต้องการมากนะในการทำโปรเจกต์นะครับ ขอสัก100กระป๋องได้ไหม <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นยาแก้พิษ ใช้สำหรับแก้สถานะติดพิษ เอาละมีการติดพิษเกิดขึ้นคุณผู้ชม ผ้าพันแผล 500 วอน นะ ไว้สำหรับแก้สถานะเลือดออกจากแผลเล็ก โอเคคุณผู้ชม ก็สำหรับ part นี้เนี่ย ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาละแล้วเราเนี่ยเอาไว้เจอกันคลิปหน้า part หน้า สวัสดีครับ บาย